ไปไหมครับ ขนาดเหมือนเดิมก็เหมือนเดิมเออนะหมวกหมวกก็ตกลงเหมือนเดิมนะหรือภาพเดิมหมวกตกคนล้ม
ล้มแล้ว
เฮ้ยชมพูมา
อันตรายระวัง
อ้าว
ระวังเฮ้ยระวังระวังถนนคู่ระวังปูนคู่ครูนะครูนะที
อ่าสูสีครับสูสีสูสี
โอ้ระวังระวัง
เฮ้ยฉลาด
โอ้โหลูกสาวกูไปอยู่เลย
ไม่ได้กลัวอะไรนะ กูกลัวพื้นสนามกูเอ้าเอ้าเอ้า เอาแล้วครับมาแล้วครับใครใครจะก่อนใครจะสีชมพูชมพูโอ้โห
ใครเสร็จแล้วเข้าเต็นท์เลยลูกใครวิ่งเสร็จแล้วเข้าเต็นท์เลย
เมษารัตเมษารัต
ชมพูนี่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 อ่าของแท้ของแท้เมื่อกี้ไม่ใช่ถุงขาดอันนี้ของแท้ตามมาด้วยเหลือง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 ใครออกก่อนชมพูชมพูชมพูเหลืองเข้าเหลืองเข้าสองฟ้ามาฟ้ามาชมพูชมพูชมพูเอาสีฟ้าสีฟ้าเอาชมพูชมพูชมพูเอาละคุณวุฒิปาดเหงื่อคุณวุฒิปาดเหงื่อชมพูชมพูชมพูเอาชมพูเอาชมพูอยากช้าระวังสีฟ้าแรงระวังสีฟ้าแรงสีเอาระวังสีเหลือง
ฟ้าตามเอาฟ้าลง โอ้โห โอ้โห เอาลง
แล้วคุณรุ้จะเสียใจอีกแล้ว
สีเหลืองเร็ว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 เอาเอาระวังเอาเร็วเร็วมาเอาไปยืนดูครับเอาดิว้ายกูจะดูสีเหลืองเฮ้ยเฮ้ยเสียโพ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 เอา เอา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 เสียโพเสียโพหมายที่แปดหมายที่หมายเก้าหมายคนที่เก้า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 เอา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 สีฟ้าเอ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 า เอาเอาเอา เอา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 ชมพู
ชมพูฟ้าเหลือง
มา
ฟ้าเหลือง
เหลือง